เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้อง คุณบอยศิริชัย หัวหน้าวงใจเกินร้อยโพสต์เดือดมาก
อืม ค่ะ เมื่อ 4 ชั่วโมงที่แล้วเนาะ
โพสต์เดือดไม่เท่าไหร่ คอมเมนต์อีก
อืม
คอมเมนต์เยอะมาก
โอ้ย
แล้วบอยศิริชัยไปตอบในคอมเมนต์อ่ะมันเยอะ คือเหมือนเรื่องเนี้ยจะกลายเป็นเรื่องที่เหมือนเขาไปติชมอะไรบอยสักอย่างมันลามไปถึงเรื่องส่วนตัวอ่ะลองอ่านโพสต์หน่อยสิคุณแม่
อือฮึ ใช่ ขออนุญาตบอกอ่านโพสต์นะคะ จากคุณบอยศิริชัยเฟซบุ๊กส่วนตัวเนาะ
อืม อืม
วิจารณ์เรื่องผลงานผมน้อมรับทั้งคำชมและคำติ
อืม
แต่คอมเมนต์วิจารณ์เรื่องส่วนตัว และทำให้เกิดความเสียหายแก่ผมและครอบครัว ต้องการอะไรครับ
อืม
ผมปล่อยมาตลอด
อือฮึ
เลยเถิดจนรับไม่ได้จริงๆ
อืม
จากวันนี้ไปผมไม่ยอมนะครับ
อื
นี่
ม ยังไงอะขอวิเคราะห์นี่ก่อน
ขอพูดตรงนี้ก่อน
ขอพูดถึงก่อนมาสิว่ายังไงบ้าง คือถ้าจะคอมเมนต์ในเรื่องของผลงานใช่ไหมผลงานฤดูกาลนี้อะจากที่เราไปดูนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีวันแรกของเขาแหละ อาจจะเป็นงานแรกๆสองงานแรกเพิ่งจะสองงานแรกเองเมื่อคืนก็อยู่ที่หนองหิน
อืม หนองหิน
วันก่อนอยู่ที่หนองหินเนาะ
เมื่อคืนยกเลิก
อ๋อเมื่อคืนยกเลิกวันก่อนอยู่ที่หนองหิน
เมื่อคืนยกเลิกฝนตก
เราก็รู้สึกว่าแค่สองงานงานอะงานแรกแต่ว่างานวันเปิดฤดูกาลอะยังไม่ได้นับเพราะวันนั้นคือวันเปิด
ถ้าว่าผลงานวิจารณ์เรื่องผลงานของผม
อืม อือฮึ
ผลงานก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับวันเปิด เพราะว่าถ้าจะไปพูดถึงฤดูกาลที่แล้วก็คงจะไม่เกี่ยวถูกไหม
อ่า ใช่อ่ะต้องพูดถึงฤดูกาลนี้ เขาก็บอกว่าเขาน้อมรับทุกคำติชม ทุกคำเขาเรียกว่าวิจารณ์นะ
ใช่ วิจารณ์ได้ทุก
ที่สามารถที่จะติชมได้ว่ามีอะไรผิดพลาดตรงไหน หรือว่ามีอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมไหมเขาก็น้อมรับ ผมเข้าใจในความเป็นผู้บริหาร เขาก็อยากได้ยินเหมือนกัน
ค่ะ
อยากได้ยินความคิดเห็นจากแฟนคลับ FC หรือคนอื่นที่เขามองมาที่เขาได้ไปดูเนี่ย เขามีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง อันนี้สามารถวิจารณ์ได้เป็นเราเราก็น้อมรับนะทุกคำวิจารณ์เนาะทุกคำติชมเอาขอพูดก่อนซิเป็นยังไง
ใช่
เราไปดูมาน่ะ
ซึ่งถ้า จะบอกว่าเป็นเรื่องผลงานเป็นเรื่องผลงานของวันเปิดฤดูกาลนะมันก็มีการผิดพลาดและอุบัติเหตุอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม อืม อืมทุกวงแหละ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไลฟ์สดมีปัญหาถูกไหมวันนั้นเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยอะไรด้วย
อือฮึ อืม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 
คุณแอนอรดีมาช้าอาจจะมีทุกคนคิดว่าแบบนี้
อือฮึ
อาจจะไปพูดแบบนี้แต่เราต้องเข้าใจเรารู้อยู่แล้วในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับ FC เรารู้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วว่าคุณแอนอรดีน่ะ
อืม อืมอืม ติดงาน
มีงานมีงานเขามาช้าอยู่แล้ว
ซึ่ง เราถ้าเราเปิดใจจริง ๆ ถ้าเราทำความเข้าใจจริง
ค่ะ
ๆ เราไม่ติดเลยนะเรื่องนี้ ในส่วนตัวเรานะ ที่เราไปนั่งดูอ่ยู่หน้าเวทีเลยนะ
ใช
เราไม่ได้ติดใจในกรณีนี้
ค่ะ
และอย่างไลฟ์สดอย่างนี้เหมือนกันเราก็ไม่ได้ติดใจเพราะว่าเนื่องด้วยคนเยอะสัญญาณอาจจะมีปัญหาบ้างมี
ใช
delay บ้าง่มีภาพอาจจะสะดุดบ้าง ก็ไม่ได้ติดใจทำความเข้าใจเขาดีกว่า เพราะว่าแล้วก็วันเปิดฤดูกาลมีบางสคริปต์มั่งที่มันยังไม่อาจจะติดขัดอยู่นู่นนี่นั่นอยู่อะไรเงี้ยแต่ถือว่าเขาทำออกมาได้สมบูรณ์แบบแล้วจริง ๆ จริง ๆ นะเขาทำออกมาสมบูรณ์แบบมาก
สมบูรณ์แบบจริงๆเราเห็นได้จากว่าคุณบอยก็คือหน้าอิดโรยมากเลยนะตอนที่เราไปมอบกระเช้าอะเนาะคุณบอยก็ยังหน้าอิดโรยมากๆเลยเราก็เลยแบบ
ๆอืม อืม อือฮึ คือ เหนื่อยมาหลายวันแหละพี่ญาญ่าก็คือ
เขาคงเหนื่อยแหละ
กว่าจะมาถึงวันที่เขาเปิดฤดูกาลกันเขาฝึกซ้อมกันมาหนักมากๆ
ใช
แทบไม่ได้นอนกันเลย เขาตั้งใจทำออกมา
ค่ะ
ให้เราได้รับชมกันวันแรก แต่ถ้าพูดถึงวันแรกเขาทำออกมาได้ดีขนาดเนี้ย
ดี
เราขอชื่นชมเขาเลยนะ
ดีมาก
แทบไม่มีอะไรติดเลย เขาลื่นไหล smooth สคริปต์ของโชว์ทั้งหมดมันไหลลื่นมาก แทบไม่ได้ปล่อยให้เวทีว่างเลย
อือฮึ
จริงๆ
ใช่
โชว์ทุกโชว์เราไม่เห็นความบกพร่องเลยเนาะ
ค่ะ
นี่แหละ
ถ้าพูดถึงเนาะวันเปิดฤดูกาลคือ แทบจะไม่มีข้อผิดพลาดของใจเกินร้อย
อือฮึ
ถือว่าดีทำออกมาดี100%เลย100%เลย
อืม
สิ่งผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเราจะมองข้ามไปเพราะว่าเราถือว่าเป็นวันแรกเป็นวันแรกก็เหมือนเราแบบเราเปิดร้านใหม่อ่ะเรา
อืม
run through ระบบอ่ะเรา run through ระบบคือแต่ว่าแขกมาใช้บริการแล้วอะไรเงี้ยอาจผิดพลาดประการใดคุณบอยก็พูดตลอดบนเวทีนะติดบอกเขาได้นะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือแบบเขารู้แหละว่าวันแรกมันไม่มีอะไรสมบูรณ์หรอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่ะ แล้วพอทีนี้มาในเรื่องที่บอยโพสต์อีกบอกว่า
ค่ะ
ถ้าจะมาติชมหรือว่าลามไปถึงเรื่องส่วนตัวของเขา อันนี้คือเขารับไม่ได้เขาปล่อยผ่านมาเยอะแล้ว
อืม
ก็อาจจะเคยเห็นมาบ้างเนาะที่เขาเรียกว่า ไปตัดสินหรือว่าไปคิดแทนเขาหลาย ๆ เรื่องเกินไป เราก็เห็นอยู่บางทีก็เห็นผ่านๆตามมาบ้างอยู่
ใช่ก็มีก็เหมือนไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเขาเราจะเห็นได้ว่าคุณแอนกับคุณบอยเนี่ยเขามักจะชอบตอบแชทของแฟนคลับเพราะจริงๆแล้วเขาก็ไม่รู้หรอกว่าใครมาดีมาร้ายยังไง แต่ว่าด้วยเป็นคุณบอยเขา friendly อยู่แล้วคุณแอนเขา friendly กับแฟนคลับอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคนถึงได้รักเขาแบบนี้ไง
ครับ
แล้วพอไปเจอแฟนคลับที่เป็นในลักษณะนี้อะลักษณะแบบเข้าไปแบบว่าคอมเมนต์แบบ อย่างนั้นอย่างนี้คือไปเจ้ากี้เจ้าการกับชีวิตเขาอย่างนี้ดีกว่า ไปเจ้ากี้เจ้าการไปรู้ไปบอกแทนเขาตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่มีความเป็นส่วนตัวหรือไปลุกล้ำเส้นเขามากเกินไป
คือศิลปินทุกๆคนแหละครับ ที่เราชื่นชอบเนี่ย
ค่ะ
ต่อให้เขาเป็นคนสาธารณะ
อือฮึ
ใช่ไหมที่เขาอาจจะต้องเราได้รับรู้เรื่องราวชีวิตของเขา แต่เราบางเรื่องเราก็ไม่ควรที่จะไปคิดแทนเขาหรือไปแสดงความคิดเห็นในอีกแง่มุมหนึ่งที่เขาอาจจะยังไม่ได้พูดออกมาเลยแต่คุณบอกแล้วเหมือนคุณรู้เหมือนคุณได้ไปอยู่ใน
ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ
ห้องบ้านเดียวกับเขาอย่างนั้นน่ะเอ
บ้านเดียวกับเขา
อประมาณนี้
เรื่องบางเรื่องเนาะชีวิตครอบครัวก็อย่างว่าแหละเนาะความในอย่านำออกความนอกอย่านำเข้า
อือฮึ อืม
บางครั้งเขาอะก็ไม่ได้เขาอาจจะมีปัญหาอะไรของเขาก็เรื่องของเขาถูกไหมบางทีเขาก็ไม่ได้อยากพูดออกมาเขาสามารถเคลียร์กันภายในได้ภายในครอบครัวของเขาเอง
อือฮึ อืม อืม
บางครั้งก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเคลียร์ของเขาได้เองแต่คนพูดปากต่อปากสารต่างๆมันสื่อออกไปผิดอย่างเงี้ยจาก1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8มันก็จะไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยคนพูดปากต่อปากต่อปากเราไม่รู้ว่าเริ่มต้นอาจจะแค่เล็ กๆเล็กๆแค่นี้เอง
อือฮึ
เล็กๆปัญหาเล็กๆแต่คนเอาไปพูดไปพูดมันก็เลยกลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาทำให้คนน่ะกลายเป็นไปมองเขาคุณบอยกับเงี้ยว่าผิดอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นอย่างนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนที่เขาออกมาโพสต์นี่แหละว่า
ใช่
เขาก็ไม่ยอมแล้วนะต่อไปนี้นะแต่ในเรื่องวิจารณ์ผลงานนะอันนี้เขาน้อมรับทุกคำติชมแหละแต่ในเรื่องส่วนตัวก็ขอเว้นไว้บ้าง
ค่ะ
ทุกคนต้องการความเป็นส่วนตัวหมดทุกคนทุกคนนะครับ ไม่เว้นแต่ศิลปินเขาก็คือเป็นคนเหมือนเรานี่แหละอาจจะมีรักโลภโกรธหลงบ้างอาจจะมีโมเมนต์หลายๆโมเมนต์ที่ไม่ได้อยากให้คนที่จะแบบมาเขาเรียกว่ามายุ่งกับเรามากเกินไป มาคิดแทนเรามากเกินไปก็มี
ใช่
มีคอมเมนต์ด้วย
คอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ คอมเมนต์ตอนนี้ 2,000 กว่าคอมเมนต์แล้วนะคะ ซึ่ง
มีคอมเมนต์ที่คุณบอยไปตอบด้วยอย่างคอมเมนต์ของ
อือฮึ
พ่อวีรพงษ์ที่มาคอมเมนต์อย่างคอมเมนต์ของบอสโจมาคอมเมนต์
บอสโจมีบิวจิตรชริยาคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ก็คือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
นี่ลองอ่านคอมเมนต์บอสโจสิ
บอสโจก็บอกว่าให้กำลังใจน้องน้องลาแล้วน้องบอยก็ได้บอกว่า เกินขอบเขตคักอ้ายเว้าเฮ็ดให้ผิดกัน นี่
นี่ตรงนี้แสดงว่าก็ต้องมีคนไปยุอะไรเขาหรือไปพูดมาเนาะให้เขาผิดกันให้ครอบครัวเขาผิดกันจริงเขาเข้าใจกันดี
อ้าว เรื่องจริง ค่ะ
เขาเข้าใจกันดี คนเขาอยู่ด้วยกันเขาเข้าใจกัน
ใช่
แต่คำพูดของคุณที่คนที่ไปแปลงสารออกไปไปเอาไปพูดต่อมันอาจจะเป็นทำให้เขาเรียกว่าผิดใจกันก็ได้
ใช่
แต่ทีนี้เราก็เข้าใจว่าเขาเข้าใจกันแล้ว ไม่มีอะไรหรอกผัวเมียเข้าใจกัน
ไม่มีอะไรจริง เราเห็นได้จากแบบหลาย ๆ ครั้งคือเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยตลอดจะเป็นแบบนี้ตลอดคนจะชอบพูดแบบนี้แล้วก็มีแบบคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์บอกว่ามีทุกอย่างแหละลูกอยู่สูงเท่าใดก็สิมีความนั่นความนี่ครับสู้ๆก็ประมาณว่าแบบ อยู่สูงแค่ไหนก็ยังไงก็มีเรื่องแบบนี้แหละเนาะเมื่อยครับพ่อบางเทื่อก็เกินไป ผมก็เลยบ่เข้าใจว่าต้องการอย่างกันแน่ก็เป็นแบบนี้
ก็มีหลายๆคอมเมนต์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ นี่แหละก็เป็นเรื่องราวที่คุณบอยได้โพสต์เดือดก็นี่แหละเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายก็ต้องระวัง ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกเนาะเราอะเนาะ เออนั่นแหละ ก็ต้องบางทีการคอมเมนต์กันก็ควรจะให้เกียรติกันซึ่งกันและกันด้วย ไม่ว่าจะเป็น inbox ส่วนตัวก็ตามแต่
ให้เกียรติเขาด้วยอุ้ยหลาย ๆ ครั้งที่ส่งไป
ค่ะ
ไม่ใช่ส่งแค่หาแอนบอย ส่งไปหาหลาย ๆ คนอยู่ในคณะเขาเลย
อือฮึ
ยิ่งล่าสุดเห็นไหมอาร์ตก็ยังโดนเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะ
อ๋อใช่ เนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยบางครั้งการไปคอมเมนต์เขาอะเนาะต้องคอมเมนต์อย่างมีสติด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะไปคอมเมนต์สุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยเดี๋ยวคุณบอยเขาจะเอาจริงละ
อือฮึ
คุณบอยเขาจะเอาจริงละแต่ถ้าไปติชมเขาในเรื่องผลงานเนี่ย
ติชม
สำหรับฤดูกาลเนี่ยติชมเขาได้เลย เขาพร้อมจะปรับอยู่แล้วแหละว่าอันไหนถูกใจหรือไม่ถูกใจบางทีเขาอาจจะคิดว่าดีแล้ว แต่ว่าแฟนคลับเห็นว่าเอ๊ะตรงนี้ดีกว่าเขาอาจจะเอาไปปรับใช้ก็ได้ในการทำโชว์ของเขาหรือพัฒนาโชว์ของเขาต่อไป
ครับ
อย่างนี้ของใจเกินร้อย แต่สำหรับฤดูกาลนี้เราสองคนไปดูมากับตาเนื้อของเราแล้ว เราต้องบอกว่าเป็นปีที่ ผู้จ้างผู้จัดเนี่ย คุ้มแน่นอนสำหรับแล้วก็คนดูเนี่ยคุ้มสุดๆสำหรับหมอลำใจเกินร้อย
คุ้มจริงๆ อือฮึ
เพราะโชว์หลาย ๆ โชว์มันเกินคุ้มจริงๆ
จริง ๆ ครับเนาะถือว่าสมบูรณ์แบบมาก ๆ เลยนะครับที่เหมือนที่เราไปรีวิวนั่นแหละบอกว่าสำหรับคะแนนเต็ม
ค่ะ
10 เราให้ 10 โดยที่ไม่หักอะไรเลยสำหรับวันแรกที่เปิดมานะ
ใช่
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบใจเกินร้อยทำออกมาได้100%เต็มร้อยจริง ๆ ขอชื่นชมคณะผู้บริหาร
ใช่ค่ะ
ขอชื่นชมทางทีมงานทั้งหมดของใจเกินร้อยที่วันแรกคุณยังทำออกมาได้ดีขนาดนี้
ใช่
แล้วก็เชื่อว่าคุณอาจจะเขาเรียกว่าวันต่อๆไปมันก็จะต้องมีเรื่องที่จะทำให้เราแบบว่าพัฒนาหรือต่อยอดขึ้นไปเห็นจุดบกพร่องตรงไหนที่เอามาเสริมได้
ชื่นชม
เชื่อว่าฤดูกาลนี้จะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ใจเกินร้อยจะต้องขึ้นมาแบบว่าอยู่ในอันดับต้นๆแท้จริงเลยเนาะในวงการหมอลำนะ หลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็คิวงานเยอะมาก
ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณบอยศิริชัยคุณแอนอรดี
ครับ
แล้วก็ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะพัฒนาผลงานต่อๆไปนะคะ
ครับผม ครับผม
อ่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนด้วยนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ